เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights Re:BIRTH นะครับนี่วันนี้ก็ สองร้อย กว่ารอบนะ สองร้อยสิบเก้า แพ้หนึ่งก็ถือว่าโอเคเนาะ ได้ ห้า ดาวมา สอง วงนะครับ จากการฟาร์ม สิบสองขีดหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้ทั้ง สอง วงนะ ส่วนสี่ดาวก็ไม่เป็นไรนะครับ เอ๊ะทำไมมันถึงตัดหรือว่ากุญแจผมหมดแล้ว <laughs> หมดแล้วทุกคนกุญแจเกลี้ยงแล้วฮะ ไปครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูนะวิธีการที่จะ boost damage นะครับในเรื่องของปราสาทกิล นะครับเมื่อเช้าผมเนี่ยผมลงคลิปไปรอบหนึ่งนะสำหรับสไปเนาะนะครับก็ ตื่นมางงเงียงเงียนะตีไปได้ที่สามนะตอนนี้นะครับแต่ว่ามันมีวิธีที่เราจะ boost damage ให้มันได้เยอะกว่าเดิม ถ้ามอนเรายืนไหวนะครับโดยคือ ไม่ใช้รีน่านะครับแต่ว่าใช้พายใครที่มีพายนะครับใช้พายได้เลยและ นะครับพี่คายเฟิงเยี่ยนและพายสามตัวทำให้ passive ของพี่คายทำงานนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็พี่คายเป็นห่วงได้เลยว่าไม่ตายเร็วแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันก่อนเนาะ ในเรื่องของพายเนี่ยถามว่าทำไมเราถึงใช้พายและพายใส่อุปกรณ์อะไรดีครับผม พายนะครับแนะนำว่าให้อัพ skill ให้เต็มเพราะถ้าเกิดคุณอัพ skill เต็มนะครับ skill ล่างเนี่ยก็คือ skill ที่หนึ่งเนี่ย นะครับเวลาที่เราแทงเข้าไปเนี่ยจะมีเผาไหม้ด้วยแล้วก็จะลดพลังป้องกัน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าค่อนข้างเป็นตัวเปิดที่แรงเลยทีเดียวนะครับนี่ค่อนข้างดีแล้วก็ item นะครับ item เนี่ยแนะนำว่าให้เพื่อนๆใส่เป็นนะครับเซตที่เป็นผู้บัญชาการนะครับและเป็นพลังโจมตีทั้งหมดทั้งสี่ช่องนะใครที่มีก็ใส่ไปเลยครับผมซึ่งของผมไม่มีนะครับ ก็ไม่เป็นไรใส่เป็นเซตบล็อกไปก่อนแล้วก็แหวนนะครับแหวนเนี่ยเราได้แหวนสวยมาเมื่อกี้ เป็นสีแดงห้าดาวอ่ะเดี๋ยวผมใส่ไปก่อนเลยนะครับและ เงินนะครับ สามสิบสาม เอ็ม มาจากการฟาร์ม สิบสองขีดหนึ่งไปทั้งหมดประมาณเยอะอยู่นะเกือบ ประมาณน่าจะ เจ็ด แปดสิบ กล่องกุญแจได้ครับเนี่ยได้เงินมาประมาณนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเราตีบวกกันเนาะ บวกสิบสองนะครับผมหมดไปทั้งหมดเก้าล้าน สองล้านเก้านะครับ นี่ แล้วเพื่อนๆสามารถไปเจาะ orb ได้ด้วยนะแต่ว่า orb เนี่ยนะครับมันจะติดค่อนข้างน้อยฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะแล้วกันผมใส่ไปบวกก่อนแล้วกันเนาะ ในส่วนของการทำความเสียหายเพิ่มเติม สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ของเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีนะครับเซตมังกรเนี่ยก็ใส่เป็นเซตบล็อกเป็นพลังโจมตีไปได้เลยนะครับแล้วก็พลังโจมตีทั้งหมด มันก็จะแรงน้อยกว่าแต่ว่ามันจะได้ค่าพลังโจมตีที่ก็ยังมีค่อนข้างสูงแล้วก็ติดบล็อกด้วยนะครับก็ทำให้ถึกขึ้นเพราะว่าพายนะครับความแรงมาจากพลังโจมตีทั้งนั้นเลย และนะครับพี่คายเนี่ยนะครับเมื่อคุณลงกระทะไฟสามตัวนะครับคุณจะได้ในเรื่องของ หากต้นนี้พีน้อยกว่าเจ็ดสิบเนี่ยความเสียหายทั้งหมดจะไม่มีผลนะครับเออถ้าเกิดว่าอัพ skill นะครับผมตรงนี้ด้วยนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าตนเองนะครับเนี่ยความเสียหายถูกตีสี่ครั้งนะครับอืมหาก เอช พี ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผลนะฮะตรงนี้แล้วก็ถ้าเกิดอัพ skill เนาะนี่ฮะ ปริมาณความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายสูงสุดด้วยนะครับ ซี หก ไปเลย แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมไม่เปลี่ยนของแล้วนะ เพราะว่าผมใช้ราเชลนะครับ ราเชลเนี่ย จะมี buff นะฮะ จุดอ่อน ยี่สิบสอง บวกกับบิกิต ห้าสิบสี่ แล้วก็บวกอีกสิบ เอ่อ สิบป่ะ จุดอ่อนศูนย์ <laughs> สูตรอ่อนศูนย์ ก็เดี๋ยวเล่นเป็นเซตนี้ไปเลย ไปดูว่าจะยืนไหวหรือเปล่านะครับ และพี่คายครับผมนะ เวลาที่เจ้าชันเชลเลอร์นะครับ มันปาดาบแล้ว buff เนี่ยนะ ให้กับสไปค์ที่ตีแรง ฉะนั้นเนี่ย เราสามารถใช้ skill บนนะครับ ลบได้ด้วย เพราะว่า skill นี้มีขจัด debuff เพื่อนๆนะ ซึ่งเราจะมีขจัด debuff อยู่ทั้งสอง skill ด้วยกันนะ สอง เอ่อ ทั้งบิกิตและก็พี่คายนะครับ ป่ะ พูดมาแล้ว เดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่านะครับ ว่าเซตนี้นะครับ จะทำให้แรงขึ้นแค่ไหน ไปครับผม ซึ่งเพื่อนๆจะต้องกด skill ให้ทัน ใครกดไม่ทันแนะนำหมดคูณหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเวลาตีผมจะตั้งใจตีนะ อาจจะพูดน้อยหน่อยนะครับ เวลาเล่น ของเหมือนเดิมนะครับ บิกิต เราใส่เหมือนเดิมเลยนะครับ ผมเป็นเซตบล็อกเนาะ แล้วก็พายครับ เอามาแทนนะ พายก็เอามายืนนะครับ ในส่วนของพายเนี่ย จะมี เอ่อ เพิ่มความเสียหายที่ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ อืม ก็ถือว่าดีแล้วมี skill ก่อแตก ทำให้นะครับ เฟิงเยี่ยนเนี่ย ผมมั่นใจว่าเฟิงเยี่ยน skill skill ล่างก่อนแล้วตามด้วยบนที่ wave หนึ่ง wave สองเนี่ยสามารถเคลียร์ได้ แล้วเราก็มีราเชลนะครับผม ราเชลใส่เหมือนเดิมนะครับ จุดอ่อน แปดสิบสาม จุดอ่อนเนี่ย จะติดต่อเมื่อ เอ่อ เวลาที่ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ สี่พัน ทุกคน เฮ้ย พายผมมัน สี่พันสองร้อย อะ บิกิตมันน่าจะ buff ให้ตัวสูงสุดเนาะ เดี๋ยวผมไปแก้ของนิดนึงฮะ เดี๋ยวคายผมไม่ติดจุดอ่อน เพราะว่ามัน buff ตัวเดียว ถ้าจำไม่ผิดมัน buff ให้ตัวสูงสุดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพายผม save set ไว้ก่อน อันนี้ก็สำคัญนะทุกคนนะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบจะไปเล่นเนาะ นะครับ พายก่อนพาย ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดอะมันจะให้ตัวที่ damage สูงที่สุดนะครับ อืม ฉะนั้นก็ เปลี่ยนจากพลังโจมตีแล้วก็ เอ่อ เอช พี พลังป้องกัน พลังโจมตีเปลี่ยนอันไหนดีเนี่ย อันที่สอง off แล้วกันเนาะ สอง off นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเซตนี้เป็นบล็อก ในประตูแล้วก็ใส่เป็นอัตรา cri แล้วกันนะ มันจะได้ลดเรื่องของ damage ลงสักนิดนึงนะครับ เอาของใครมา เอาของเอมิเลียไหม มีอะไรให้ผมบวกไหม อัตรา cri พลังโจมตี อันนี้ก็สวยครับผมลองบวกสักสิบ สิบสองดูก่อน ถ้าไม่ลงต้านถือว่าสวยเลยครับ แจ่มเลย อ่าฮะ เป็นไงล่ะทุกคน เรียบร้อยฮะ โอ้โห เอาไป ใช้ไปก่อนชั่วคราวนะฮะ อือหือ ต้านผลสิบห้า โอ้โห แทนที่จะได้ตีให้ดู แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ ขอหาออฟก่อน ถ้าไม่ลงเป็นไงฮะ ถ้าไม่ลง อ่ะ อันนี้ อ่ะ ขออย่าลงป้องกันเลย เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันใหม่ได้ อ่ะ สิบสองไหม ขออย่าลงป้องกันฮะ โอเคครับ ลงมาหนึ่ง อ่ะโห แล้วแถมป้องกันใหญ่ผมอีกต่างหาก ป้องกันเปอร์เซ็นต์อีก อ่ะ อัตราความเสียหายคีเนาะ ก็จะเป็นอันนี้ครับผมนะ critical แล้วก็ อัตราคีไหม ความเสียหายคี อันนี้ดีกว่านี้ดีกว่าอ่ะ ก็จะเหลือ สามพันแปดร้อย เนาะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็จะได้ คายจะได้เต็มๆเอออันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับเดี๋ยว buff มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวไม่ติดจุดอ่อนยุ่งเลยพี่คายเราเดี๋ยวไม่แรงนะครับ อ่ะเข้ามาใหม่เนาะนะครับเดี๋ยว wave หนึ่งนะ wave หนึ่งเนี่ยผมจะตีด้วย skill ล่าง wave สอง skill บนนะครับจากนั้นจะกดมือเราจะ buff บิกิก่อนแล้วถ้า เอ่อเจ้านี่ฮะไอ้เจ้าตัว ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่ มันคือชันชเลอร์เนาะนะครับมันปาไปเนี่ยปั๊บนะฮะมันจะได้ buff ให้สไปค์นะครับสไปค์จะตีเราแรงขึ้นต้องขจัดนะครับขจัดเนี่ย ถ้าไม่ใช้ตัวพวกนี้เนาะก็อย่างที่เรามีนะคาย skill บนหรือบิกิ skill บน พร้อมไหมพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับผม ไปครับเพื่อนๆผมลืมเปิดเสียงในเกมด้วยไม่เป็นไรเนาะ อ่ะนะครับ wave อ่ะเคลียร์ไปก่อนนะครับ จะล่างบนบนล่างก็ได้นะเพื่อนๆลองตีเอาให้ตายนะครับ นี่แล้วเดี๋ยวเรา buff เลยฮะ buff แล้วผมจะทำ damage ด้วยพี่คายไปเลยครับผมด้วยที่การเอาโซ่ไปลบฮะ นี่ครับผม buff มาแล้วเดี๋ยวเขาจะตีนะ ตีไหม เนี่ยมันจะตีแบบนี้ครับแล้วมันจะ buff ให้สไปค์ตีแรงฉะนั้นต้องเอาตัวนี้ก็จัดครับผม จัดไปก่อนครับแล้วก็นกลาเชลครับผม นกลาเชลเดี๋ยวเราทำ damage ต่อเนื่องเลยนะครับ นี่โดนแรงขึ้นไปอีกแล้วก็เดี๋ยวหักดาบด้วยครับ ผมมั่นใจว่าสไปค์เนี่ยน่าจะเลือดน้อยละจังหวะนี้เราน่าจะหักได้ทุกคน อันนี้ต้องพยายามรีด damage ให้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่าเราไม่มี heal นะครับผม เราเน้น damage pure ๆเลยเพื่อนๆนี่ฮะบักเข้าไปให้ ตัวไหนที่ลอง turn ไหนที่กด damage เยอะๆดูก็ลองใส่ตามนั้นนะครับ อันนี้ผมจะกด skill พายก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมล่างเฟิงเยี่ยนแล้วบนเฟิงเยี่ยนนะครับ หกแสนแล้วทุกคนยี่สิบ turn หกแสนก็ไปเลยครับ ถ้าไม่ตายซะก่อนนะถ้าไม่ตายซะก่อนครับผมมา เอ้ยเฟิงเฟิงผมตายไหมอุ้ยเจ็บว่ะทุกคน ยังเจ็บฮะเรากดไม่ติดอ่ะ อืม แล้วก็เดี๋ยวบนต่อเลยครับลำบนต่อ ถ้าไม่ชัวร์ก็เอาบิกิตทุบไปก่อนนะเผื่อ skill คายมาไม่ทันครับผม เดี๋ยวดิ ผมลืมกด skill ออกอะโอ้โหซวยแล้วทุกคนอย่างนี้งานงอกแล้วฮะ อย่างนี้งานงอกทุกคนกด skill พลาดครับผม อาจจะถึงตุยได้ เหมือนมัน lag ๆช้าๆป่ะ จริงๆเราน่าจะกด skill ทันนะครับเมื่อกี้เออนี่ไงเลยเจ็บเลย เลยไม่ boost ได้ไม่เยอะเลยครับเพราะว่าการที่เราไม่ได้ลบไปหนึ่งดอกเนี่ยทำให้เราโดนตีเมื่อกี้ค่อนข้างแรงมากๆครับผม นี่ยังหนึ่งล้านเลยเห็นไหมสามสิบแปด turn หนึ่งล้านมาไวมากนะครับ อ่ะ โอ้ยโดนจิ้มไปแล้วนะครับพี่เฟิงเราไปแล้วหนึ่งนะฮะ นี่ก็จะเป็นวิธีที่ตีอีกวิธีหนึ่งนะครับซึ่งรีด damage ได้ค่อนข้างสูงทุกคน นี่ฮะแต่ว่าไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะหักก็หักไปนะครับมัน น่าจะตายกันหมดแล้วแหละ เออ อ่ะ buff แล้วก็เดี๋ยวใส่ต่อครับผมใส่นัว ยันเช้านะฮะ อันนี้เราโดนฟอยไปแล้วเราต้องลบนะครับถ้าไม่อยากโดนอีกทีนึง เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ผมจอง skill อะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ทำไมมันแปลกๆอ่ะอันนี้ก็คือวิธีการนะฮะวิธีการเล่นเดี๋ยว ขออีกรอบหนึ่งทุกคนเหมือนเมื่อกี้ผมกดไม่ติดหรือเปล่า รู้สึกว่ากดไปแล้วนะ อ่ะเห็นไหมล้านสองอ่ะล้านสองตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ เนี่ยล้านสองล้านสามตั้งแต่แบบหกสิบ turn ทุกคนคิดดูดิถ้าเราไม่พลาดเนี่ยนะครับโอ้โหไหลไหลไปได้เยอะเลยนะ นะเหลืออีกดาบหนึ่งขอแก้มือหน่อยนะฮะ นี่ล้านห้าไปแล้วโอ้โห เห็นไหมล้านห้าไปแล้วครับยังไม่ครบเจ็ดสิบ turn เลย โอ้โหที่สามเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวขออนุญาตนะขออนุญาตเปิดเสียงหน่อย เมื่อกี้เราเราเล่นพลาดนะครับ จริงๆผมว่าผมกดทันนะแต่มันน่าจะกดไม่ติดหรือเปล่าผมก็พยายามย้ำๆอยู่นะ อ่ะนะครับเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ step เหมือนเดิมแต่ว่า แต่ว่าตรงที่การออก skill ของโซ่พี่คายนะครับต้อง ต้องออกทันทีเลยถ้าไม่งั้นเราจะเจ็บ นะครับผม ตอนที่ไอ้เจ้าชันเชลเลอร์เนี่ยมัน มันมาตีเรานะมันจะ buff damage ให้เจ้าเอ่อสไปนะแรงจัดเลยครับแล้วเราไม่มี heal ไงถึงมี heal ก็อาจจะทนไม่ค่อยไหวนะครับ เสียหนึ่ง turn ครับเพื่อนๆไม่เป็นไรครับเสียหนึ่ง turn เราจำ step ได้แล้วนะเราซัดเลยฮะเดี๋ยวมันจะมาตีครับผม buff damage ก่อนนะเราก็ลบด้วยโซ่ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะกด skill ต่อ skill นะทีนี้นะครับ ลบไปก่อนนะครับกระจัด buff ไปก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวนก มันจะเบาเห็นไหมเนี่ยถ้าเราไม่ลบหนักครับผม อ่าแล้วก็นกนะฮะเดี๋ยวหักดาบ ไปครับหักดาบเห็นไหมหักดาบสไปไปแล้วครับอ่ะเดี๋ยวผมลอง step แบบนี้นะ แล้วก็นะครับเดี๋ยวดู cooldown ต้องใครดีๆนะอย่าเพิ่งจิ้ม skill มัน <laughs> เดี๋ยวไม่ทันอีกนะฮะ ตีลาเชลไปครับไม่แรงเท่าไหร่แต่ลาเชลแล้วก็เจ็บหนักเหมือนกันนะเนี่ย ไปพี่เฟิงพี่เฟิง ปักปัก อ่ะเดี๋ยวผมว่าน่าจะประมาณนี้ละมั้ง cooldown น่าจะตรงนี้แหละ โอเคครับผม นี่พี่คายลบทันแล้วนะครับอ่ะพี่คายลบทันแล้วต่อด้วยเฟิงเยี่ยนครับผม มันจะได้ไม่แรงมากแรงไหมเออเบาลงเยอะนะครับเบาลงเยอะเลย แล้วก็เดี๋ยวนกไปต่อนะฮะ เดี๋ยวนกไปต่อแล้วก็เดี๋ยวตี skill ล่างนะครับผมหนึ่งล้านไปแล้วทุกคนสามสิบห้าเดือนหนึ่งล้านไปแล้วเออสับบิกินนั่นแหละ สับบิกินนั่นแหละเพื่อน มาครับสาด skill ไว้ครับผมแล้วก็พี่คายฮะ พี่คาย skill ล่างอีกทีนึง เอ้ยพี่คายพี่คายยังไหวอยู่ทุกคนพี่คายยังไหวอยู่แต่ตัวอื่นจะไม่ไหวแล้วนะ ไปฮะปักปัก อือหือ อันนี้ผมไม่ได้ใส่เซตจุดอ่อนเหมือนที่เซตเดียวกันเมื่อเช้านะ แต่ว่าก็ยังพอทำ damage ได้ ดีอยู่นะทุกคนนะอันนี้เราเน้นเป็น crit dam นะครับ แล้วเฟิงเยี่ยนก็ไม่ไม่เบานะทุกคนนะเฟิงเยี่ยนเฟิงเยี่ยนก็แรงอยู่นะ ลาเชลตายไปชีวิตหนึ่งแล้วฮะ อ่ะเขาตีเราเนี่ยปึ๊กเข้าไปให้นะครับเดี๋ยวเราเอาไปขายลบเหมือนเดิมครับ step มันจะวนประมาณเดิมทุกคน buff บิกินไหม buff ทันไหมเดี๋ยวขอดูก่อนนะ น่าจะไม่ต้อง buff แล้วมั้งใส่ไปเลยนะฮะมีอะไรใส่ไปเลยแล้วกัน เอ้ยทันไหมโอ้โห เรียบร้อยครับผมทันอยู่ทันอยู่ ห้าสิบเจ็ดแล้วนะครับเดี๋ยวขอทำ damage ไปเลยครับผมมา เอาล้านหกแล้วเพื่อนๆเห็นไหมอันนี้คือถ้าเกิดเรากดไม่พลาดเลยนะครับเราจะ boost ได้ถึงประมาณล้านหกเลยนะแต่เฟิงเยี่ยนตายไปแล้ว ไม่เป็นไรช้างพี่เฟิงแล้วกัน <laughs> มันจะทำยังไงได้แล้วฮะพี่เฟิงเราบางไง มาขอคายสักดอกฮะ ขออุ้ยเอ้ยคายคายขอขอพี่คายทีนึงก่อน ขอพี่คายทีนึงก่อน นี่ล้านแปดทุกคนนะครับ ได้ไหมได้อีกหน่อยไหมโอ้โหไม่ได้แล้วดิ โอ้ยหมดแล้วหมด skill เอ๊ะนะครับอันนี้คือเต็มที่ของผมแล้วนะ ล้านแปดนะครับอืมล้านแปด boost ไม่ได้เยอะเหมือนกันนะจากที่เมื่อเช้าลงไปอยู่ประมาณล้านห้าเนาะใช้ step นี้นะครับก็คือพายนะครับมาแทนนะครับและพายเนี่ย มันจะทำให้พี่คายเราเนี่ยนะครับเอ่อได้ โจมตีกายภาพสามตัวด้วยทำให้พี่คายของเราเนี่ยโดนตีก็ ยังไม่ตายนะครับและ มี buff ด้วยนะนี่นะจาก buff จาก passive นะครับนี่เพิ่มกายภาพด้วยแล้วก็ skill นี้นะครับมีทั้งเผาไหม้แล้วก็ในเรื่องของลดพลังป้องกันยี่สิบเก้าเนาะนะครับทำให้เราเนี่ยไม่ต้องห่วงพะวงในเรื่องของการ buff damage มานั่ง heal นะครับใส่เลยนะฮะ ใส่นวลไปเลยเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะครับแต่เสียดายเมื่อกี้นิดหนึ่งตรงที่พี่เฟิงผมเนี่ย skill แล้วมันเหลืออยู่จิ๊ดนึงเนี่ยมันต้องตีหนึ่ง turn นะแต่ก็ไม่เป็นไรแค่ turn เดียวเนาะนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะสำหรับนะฮะ combo ใหม่ที่ผมเอามาลองถ้าเกิดว่าคุณมีพายนะคุณไปลองจากทีมนี้แล้วก็ตีนะฮะแบบเดี๋ยวผมได้เลยแต่ว่า ไอ้ step ที่ มีอยู่นิดเดียวเนี่ยไอ้ที่ชาญชเลอร์นะฮะ มันมาตีเนี่ยคุณต้องสังเกตดีๆนะครับ skill คายมันจะวนมาทันพอดี ก็เข้า wave สามเนี่ยอย่างที่ผมเข้านะก็คือเปิดบิกิตแล้วก็บนคายเลยนะครับแล้วเดี๋ยวตอนที่มันมาตีเนี่ย skill คายเราเนี่ย จะตีได้เลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้บิกิตลบจะได้มี damage ด้วยนะครับอ่ะวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม